10.2 คำจำกัดความของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ สวัสดีครับ เราได้เรียนประวัติ AI ไปที่บทที่ 1 แล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับว่า AI เริ่มต้นอย่างไร และ AI ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างไรบ้าง มีทั้งยุคทองและยุคถดถอย และมารุ่งเรืองใหม่ในยุคนี้ นี่เป็นยุคทองของ AI นะครับ มาเริ่มเรียนคำนิยามของ AI กันเลย AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ สร้างมาเพื่อช่วยในการทำงาน และลดภาระของมนุษย์ในงานที่ต้องทำซ้ำๆ และในการวิเคราะห์ตัดสินใจ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ถูกออกแบบให้มีการทำงานเหมือนมนุษย์ มีลักษณะเหมือนมนุษย์ เพราะมนุษย์ต้องสร้างสิ่งที่คล้ายตัวมนุษย์เอง AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์จะเน้นการจำลองความฉลาดของมนุษย์ ฉะนั้นเราจึงนิยาม AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ว่า AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ คือการจำลองความฉลาดของมนุษย์โดยเครื่องจักรหรือคอมพิวเตอร์ เพื่อคิด ตัดสินใจ เข้าใจ เรียนรู้ และเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์สำหรับการจัดการกับสถานการณ์นั้นๆ อย่างมีเหตุผล ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าสำหรับ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั้น จะประกอบไปด้วยการคิด วิเคราะห์ เรียนรู้ การให้เหตุผล แก้ปัญหา และการตัดสินใจ ในการแก้ปัญหาโดยเลียนแบบวิธีการคิดของมนุษย์ โดยใช้ทฤษฎีและแบบจำลองทางคณิตศาสตร์มาผสมผสานกัน ในทางปฏิบัติแล้ว AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นมีมานานแล้วนะครับ ในยุคต้นของเครื่องจักรนั้น AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานได้จะเรียกว่า ระบบผู้ชำนาญการ หรือระบบผู้เชี่ยวชาญ หรือ Expert System ซึ่งใช้คณิตศาสตร์ที่เป็นเหตุเป็นผล เช่น ถ้าหิวก็ต้องทานข้าว ถ้าร้อนก็ต้องอยู่ในที่ร่ม เป็นต้น ในยุคโครงสร้างนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างต้นไม้การตัดสินใจที่เรียกว่า Decision Tree ในปัจจุบันการพัฒนาโมเดล AI หรือปัญญาประดิษฐ์ มีการใช้คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้นทำให้การใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์มาช่วยในการคำนวณที่สูงตามไปด้วย และเทคโนโลยีหลักจาก AI ในยุคนี้ ก็จำลองสมองคนมาสร้างเป็นเครื่องจักรเรียนรู้ ที่อัลกอริทึมเป็น Neural Net ที่สามารถฝึกให้ฉลาดและทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ แต่ยัง train ให้มีไหวพริบและ EQ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้จุดติดแล้วนะครับ รีบต่อกันที่หัวข้อที่ 3 กันเลย